Tewnew Channel ก่อนไปชมคลิปนี้ ฝากกดติดตามกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ
เกอร์ตัวเล็กนี่ตะกี้ไปเล่นชุดจิ๋วอยู่ไหวไหมเนี่ย เออเอาละครับเก้าขวบมาดูกัน เออ มาดามแตงก็ขอบคุณนะครับมาจากลาดหลวงแก้วนะครับขอบคุณมากนะครับก็ขอบคุณที่หลายๆทีมที่ได้รับข่าวสารกันไปนะครับ อ่า โอ้โห หวดซ้าหวดซ้ามือจับฟาวครับ นะครับมือจับฟาว
เตะแล้วนิวเตะแล้ว
โอ้โหมีการเปลี่ยนนี่กระทืบหญ้า
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
แหมมีการกระทืบหญ้าเลยตั้งท่าแล้วก็ยิงกันเลยไม่เข้า
เข้าเลย เอ้ ย
แหมแน่นอนจริงเลยไปเลียนแบบใครมาดูรองเท้าด้วยนะครับรองเท้านักเรียนนะครับแน่นอนจริงใส่นันยางนะครับเก๋ามาตั้งแต่รุ่นพ่อนะครับผม
นิ้ว
ไปครับปั๊มไม่ได้ไม่ฟาวครับพี่บอลเล่นไปครับหวดก่อนว่าไงไทเกอร์ว่าไงยังเกี่ยวไม่ได้นะครับก็ต้องขอบคุณสวัสดีครับผมเออมาดูแลน้องๆกันนะครับสนุกครับสนุก
เปล่า
นะครับ
อันนิวยิง
นะครับฟาวไปสองนะครับโทษทีเมื่อกี้ผมลืมกดเอาแล้วครับกระทืบหญ้าแล้วครับเบอร์สี่สิบสี่ครับตั้งท่าครับเหมือนเหมือนโรนัลโดครับเอียงตัวครับแล้วก็แล้วก็ยิงครับโอ้ย ไม่เข้า ได้บอลอยู่ครับตอนนี้พลิกออกไปเองครับนูนโอ้โหเขาใหญ่กว่าเยอะเลยโอ้โหหัวซะปังก็มาดิครับเออก็มายังไงหลุดไปสองยิงไปติดอีกยังปั๊มไว้ หลุดมาครับโอ้โหเขาใหญ่กว่า แหม ดูแล้วหุ่นของทีมมาดามนี่หุ่นหนานะครับสไตล์หนาเลย นะครับนี่สไตรเกอร์ไม่ยอมเสือร้ายไม่ยอมครับเสือร้ายได้บอลตั้งให้โอ้โหเดียวหัวล้มไปครับคุณแม่ใจเย็นคุณแม่ใจเย็นเออได้บอลอยู่ครับโอ้คุณแม่ลุ้นหน้าดูครับแทบจะกระโดดลงมาช่วยนะครับ เออเชื่อไม่มีใครเชียร์บอลเท่านี้มาก่อนเพราะว่าเรานี่เชียร์บอลใกล้ที่สุดและสนามอื่นต้องอยู่ไกลเช่นชื่อร้านอะไร ชื่อร้านอะไรส้มตำ เฮียรัก เฮียรักยะยำลาบลาลาบยโสเออ เออ นะครับเฮียรักลาบยโส นะครับใครอยากมาดามทานอะไรบอกได้ผมก็เยอะคนเยอะอยู่แล้ว เพราะไปที่ไรโอ้โหรถเต็มไปหมดเลยนะครับอยู่คลองสี่นะครับชื่อร้านอะไรนะเก๊ เก๊ชื่อร้านอะไร ชื่อร้านอะไรส้มตำ เฮียรัก เฮียรักยะยำลาบลาบยโสเออ ไม่ได้ไอ้เสือร้ายทำบอลไม่ได้เสือร้ายว่าไง ทีอาร์ทีจิ้มเอาเสือร้ายจิ้มยังไงบังไว้เอ้ยเอ้ยอ่ะเอ้ยเอ้ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยตรวจรายชื่อเลย เออสิบสามปีครับมาตรวจรายชื่อเลยครับ สิบสามปีเอาหลักฐานมาเลยนะครับสิบสามปี ได้บอลอยู่ครับตอนนี้พลิกล็อกไม่ได้เอาเอ้เข้าเฉย นะครับ
เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมมาก
เริ่มเล่นครับเอาเล่นเร็วทันทีครับลูกนี้ปั๊มไว้ได้บังไว้ ไปทีหนึ่งเบอร์หนึ่งทีหนึ่ง เอาไว้ทีหนึ่งแย่ไว้ เออไปไปไป ไปโดนแย่ไว้พลิกหลอกไป ลำเลียงบอลมา เร็วเร็วบอกเร็วเร็วดิเออยังไงแย่ไว้ได้ พลิกหลอก วางไว้ได้จิ้มยิงไกลทันทีโอ้ล้มครับตายเกลื่อนเล่นกันเองยังได้บอลอยู่ครับเสือร้าย ทีอาร์ทีว่าไง ยิงครับโอ้ยมาแล้วเว้ยเสือร้าย อ่าเสือร้ายสี่นะครับ